สวัสดีค่ะ พบกับครู liwnuchtida ดวงกุลสานะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ บทที่สอง การรักษาดุลยภาพของร่างกายมนุษย์ เรื่องระบบภูมิคุ้มกัน สอง การรักษาดุลยภาพของร่างกายมนุษย์ สองจุดหนึ่ง การรักษาดุลยภาพของน้ำและสารในร่างกาย สองจุดสอง การรักษาดุลยภาพของกรดเบสของเลือด สองจุดสาม การรักษาดุลยภาพของอุณหภูมิภายในร่างกาย สองจุดสี่ ระบบภูมิคุ้มกัน สองจุดสี่จุดหนึ่ง กลไกการต่อต้านหรือทำลายสิ่งแปลกปลอมแบบไม่จำเพาะ ในวิดีโอนี้ก็คือจะเป็นตอนที่หนึ่งนะคะ ก็คือเราจะเรียนเรื่องกลไกการต่อต้านหรือทำลายสิ่งแปลกปลอมแบบไม่จำเพาะ จุดประสงค์ หนึ่ง อธิบายบทบาทของอวัยวะหรือเนื้อเยื่อที่ทำหน้าที่ป้องกันและทำลายเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมได้ สอง อธิบายและเขียนแผนผังเกี่ยวกับกลไกการต่อต้านหรือทำลายสิ่งแปลกปลอมแบบไม่จำเพาะ ระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ในรูปนี้นักเรียนรู้จักอะไรในรูปบ้าง อ่ะก็คือเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ รอบๆตัวเรานะคะ นักเรียนดูว่ามีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรีย รา ไวรัส ปรสิต เรณูของดอกไม้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอม คำถามให้นักเรียนลองคิดนะคะ ในแต่ละวันร่างกายมีโอกาสได้รับเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอม เช่น ไวรัส แบคทีเรีย เรณู หรือสารพิษต่างๆ ผ่านทางใดบ้างนะคะ เมื่อร่างกายได้รับแล้ว จะทำให้เกิดอันตรายหรือเจ็บป่วยทุกครั้งเสมอไปหรือไม่นะคะ บางครั้งร่างกายของแต่ละคนอาจจะได้รับเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมชนิดเดียวกัน แต่อาจจะแสดงอาการเจ็บป่วยแตกต่างกัน หรือไม่เจ็บป่วยเลย เหตุผลจึงเป็นเช่นนั้น อันนี้ก็คือจะเป็นคำถามให้นักเรียน ลองคิดนะคะ ระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ระบบภูมิคุ้มกันก็จะมีการตอบสนอง ต่อต้านหรือทำลายสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายอย่างไร มีอวัยวะหรือเนื้อเยื่ออะไรบ้างที่ทำงานเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกัน นะคะ อ่า เรามา ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายแต่ละคนก็จะมีการตอบสนองต่อเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมที่แตกต่างกัน นะคะ โครงสร้างของระบบภูมิคุ้มกัน อวัยวะและเนื้อเยื่อนะคะ สร้างและพัฒนาเซลล์ กลุ่มลิมโฟไซต์ ตัวนี้ก็คือจะมีบทบาทในเรื่องภูมิคุ้มกันของเรา ได้แก่ ไขกระดูกและไทมัส กลุ่มที่เป็นอวัยวะ ทำหน้าที่ดักจับและทำลายสิ่งแปลกปลอม ได้แก่ ม้าม ต่อมน้ำเหลือง นะคะ กลุ่มสุดท้าย กลุ่มสุดท้ายเป็นเนื้อเยื่อบริเวณต่างๆที่ทำหน้าที่ดักจับและทำลายสิ่งแปลกปลอม เช่น ทอนซิล และเนื้อเยื่อน้ำเหลือง มาดูโครงสร้างของระบบภูมิคุ้มกันนะคะ อวัยวะและเนื้อเยื่อที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันอยู่ที่บริเวณใด ในร่างกายของเรา ในรูปนี้นะคะก็คือจะเป็นอวัยวะและเนื้อเยื่อที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันนะคะจากรูปอวัยวะหรือเนื้อเยื่อน้ำเหลืองบางชนิดเช่น ไขกระดูก ต่อมน้ำเหลือง หรือหลอดน้ำเหลืองนะคะจะพบได้กระจายทั่วไปในร่างกาย ถ้าเป็นอวัยวะหรือเนื้อเยื่อบางอย่าง เช่นทอนซิลตรงนี้บริเวณนี้นะคะม้าม ไส้ติ่ง ไส้ติ่ง จะเป็นอวัยวะที่พบได้ ในจุดเดียวของร่างกายนะคะแต่จะพบอยู่บริเวณที่แตกต่างกันออกไป คำถามถามว่าเหตุใดอวัยวะและเนื้อเยื่อที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันจึงพบอยู่ทั่วร่างกาย คำถามให้นักเรียนลองคิดนะคะ ในรูปนี้ก็คือจะเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับนักเรียนนะคะมีในหนังสือเรียนของเรานะคะลิมโฟไซต์คือเซลล์เม็ดเลือดขาวที่สามารถตอบสนองและทำลายสิ่งแปลกปลอมได้อย่างจำเพาะโดยอาศัยสารที่เซลล์สร้างขึ้น เช่นแอนติบอดีแอนติบอดีเรายังจะได้เรียนนะคะต่อไป ตัวนี้กลุ่มของลิมโฟไซต์นะคะ กลุ่มของลิมโฟไซต์ เดี๋ยวครูจะวงกลมให้นะคะ อ่าส่วนตรงที่ครูวงกลมนี้ก็คือ อ่า ก็จะเป็นกลุ่มของลิมโฟไซต์ นะคะ ก็คือเซลล์เม็ดเลือดขาวที่สามารถตอบสนองและทำลายสิ่งแปลกปลอมได้ นะคะ ต่อไปความรู้เพิ่มเติมนะคะ ไส้ติ่งหรือเราเรียกว่า appendix นั่นก็คือจะมีลักษณะเป็นท่อปลายตันอยู่ตรงลำไส้ใหญ่ส่วนต้น ยาวประมาณ สองถึงเจ็ด เซนติเมตร ภายในมีลิมโฟไซต์อยู่หนาแน่น ซึ่งเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกัน รวมทั้งอาจเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียที่เป็นประโยชน์ต่อระบบย่อยอาหารนะคะ อ่า ก็จะวงให้ภายใน มีลิมโฟไซต์นะคะ อ่า ภายในมีลิมโฟไซต์อยู่หนาแน่น ซึ่งเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกัน นะคะ รูปอวัยวะเนื้อเยื่อเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกัน นะคะ ถามเหตุใดอวัยวะและเนื้อเยื่อที่เกี่ยวข้อง กับระบบภูมิคุ้มกันจึงพบอยู่ทั่ว ทั่วทั่วไป อยู่ทั่วร่างกายนะคะ ทั่วร่างกาย เรามาดูเหตุผลแรก เหตุผลแรกนั่นก็คือนะคะเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมต่างๆสามารถเข้าสู่ร่างกายผ่านเนื้อเยื่อได้เกือบจะทุกบริเวณ นะคะ เหตุผลที่สอง ลิมโฟไซต์นะคะอาศัยหลอดเลือดและหลอดน้ำเหลืองในการลำเลียงไปทั่วร่างกาย เหตุผลที่สาม อวัยวะและเนื้อเยื่อที่เกี่ยวข้องเป็นที่สะสมลิมโฟไซต์นะคะ เมื่อเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมเข้ามาบริเวณใดก็ตามนะคะ ลิมโฟไซต์มันก็จะสามารถทำหน้าที่ตอบสนองหรือทำลายสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาสู่ร่างกายเราได้ทันที ลองคิดนะคะ เมื่อร่างกายได้รับเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมที่ก่อให้เกิดอันตรายจะกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้เกิดการตอบสนองของร่างกายซึ่งเป็นผลมาจากการทำงานโดยกลไก การต่อต้านหรือทำลายสิ่งแปลกปลอมแบบไม่จำเพาะและกลไกการต่อต้านหรือทำลายสิ่งแปลกปลอมแบบจำเพาะ ถามว่ากลไกแบบไม่จำเพาะและแบบจำเพาะคืออะไรเหตุใดจึงต้องมีกลไกทั้งสองแบบเพื่อกระตุ้นให้เกิดการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกัน เรามาดูนะคะ สองจุดสี่จุดหนึ่ง กลไกการต่อต้านหรือทำลายสิ่งแปลกปลอมแบบไม่จำเพาะ ต่อต้านหรือทำลายสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้าสู่เนื้อเยื่อบริเวณต่างๆของร่างกาย ต่อต้านหรือทำลายสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในเนื้อเยื่อของร่างกาย นะคะ รูปนี้ก็คือจะเป็นกลไกการต่อต้านหรือทำลายสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้าสู่เนื้อเยื่อบริเวณต่างๆของร่างกาย ในรูปนี้นะคะนักเรียนสามารถ ดูประกอบได้จากในหนังสือเรียนนะคะวิทยาศาสตร์ชีวภาพ ในหน้าที่ สี่สิบหก นะคะดูประกอบเผื่อบางทีในวิดีโอนี้มันตัวเล็กหรือไม่ค่อยชัดนักเรียนสามารถดูเพิ่มเติมได้ในหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะ อ่ะ มีอะไรบ้างอ่ะบทบาทที่สำคัญเลย นะคะอ่ะของกลไกต่อต้านหรือทำลายสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้าสู่เนื้อเยื่อบริเวณต่างๆของร่างกายอ่ะเรามาดูอันดับแรกหนึ่งนะคะขี้หูอันนี้สามารถดักจับฝุ่นละออง นะคะและก็แมลง ที่สองก็คือผิวหนังผิวหนังตัวนี้เป็นบทบาทที่สำคัญเลยนะคะหน้าที่ป้องกันการบุกรุก ของเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมนะคะ อ่าต่อมาก็คือเหงื่อจากต่อมเหงื่อนะคะเหงื่อจากต่อมเหงื่อและก็น้ำมันจากต่อมไขมันตัวนี้จะยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียบางชนิดได้ นะคะ อ่าต่อไปนะคะ อ่า ตัวนี้ก็คือมันจะมี ตา เนาะอ่าตาจะมีน้ำตานั่นเอง ตาจะมีน้ำตานั่นก็คือมีเอนไซม์ที่เรียกว่าไลโซไซม์นะคะย่อยผนังเซลล์ของแบคทีเรีย ระบบหายใจ ระบบหายใจ นะคะ ก็จะมีอันนี้ก็คือเพิ่มเติมให้ระบบหายใจนะคะจะมี จมูกขนจมูกใช่ไหมมีน้ำมูกเมือกต่างๆที่คอยดักจับ สิ่งแปลกปลอมที่จะเข้าไปในท่อลมนะคะเรามาดูท่อลมนะคะท่อลม มีการหลั่งเมือกเพื่อดักจับฝุ่นละอองหรือเชื้อจุลินทรีย์แล้วถูกซิเลียนะคะบกพัดออกไปด้วยการไอหรือจามนั่นเองนะคะเราสามารถ ตัวนี้ก็คือเข้าสถานการณ์ในช่วงนี้ก็คือโควิดใช่ไหมรณรงค์ใส่แมสสวมแมสป้องกันเชื้อโรค นะคะ ป้องกันเชื้อโรคจากการ อ่าเช่นการไอหรือการจาม อันนี้เราก็คือใส่แมสนะคะอ่า เข้ากับสถานการณ์โควิดในช่วงนี้นะคะ อ่า ต่อไปส่วนของกระเพาะอาหารนะคะ กระเพาะอาหารนั่นก็คือมีกรด มีกรดหลั่งกรดไฮโดรคลอริกทำลาย แบคทีเรียหลั่งกรดไฮโดรคลอริก อันนี้ค่า พี เอช ก็คือต่ำนะคะ กระเพาะปัสสาวะ อันนี้จะเป็นการขับปัสสาวะช่วย พาจุลินทรีย์ออกจากท่อปัสสาวะ ช่องคลอดนะคะ ช่องคลอดมีภาวะเป็นกรดยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรค อันนี้ก็เป็นกลไกการต่อต้านทำลายสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่เนื้อเยื่อบริเวณต่างๆของร่างกายนะคะ อะลองคิด ลองคิด สถานการณ์เช่นเมื่อเกิดบาดแผลสิ่งที่เห็น สิ่งที่สังเกตเห็นได้ก็คือเลือดจะไหลออกมาเนื่องจากหลอดเลือดฝอยถูกทำลาย หรือบางครั้งอาจเกิดอาการบวมแดงและอุณหภูมิบริเวณบาดแผลสูงขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นกลไกการต่อต้านหรือทำลายสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในเนื้อเยื่อนะคะ คำถามกลไกแบบไม่จำเพาะนี้เรียกว่าอะไร เหตุใดจึงมักเกิดลักษณะดังกล่าวเมื่อเกิดบาดแผลขึ้นตามร่างกายนะคะ เรามาดูกลไกต่อต้านและทำลายสิ่งแปลกปลอมในเนื้อเยื่อนะคะ อันนี้ก็คือเกิดขึ้นเมื่อเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในเนื้อเยื่อ เราได้เนาะ เราเรียกกลไกนี้ว่าการอักเสบนะคะ การอักเสบหรือ inflammation นะคะ การอักเสบเกิดขึ้นพร้อมๆกันนะคะ กับการทำงานของเซลล์กลุ่มของฟาโกไซต์นะคะ ฟาโกไซต์ที่คอยดักจับและทำลายสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่เนื้อเยื่อทางบาดแผล ความรู้เพิ่มเติมนะคะ อันนี้ในหนังสือเรียนของเราในหน้าที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ อ่า อันนี้ก็คือเซลล์เม็ดเลือดขาวกลุ่มฟาโกไซต์ได้แก่นิวโทรฟิล และโมโนไซต์นะคะ โดยโมโนไซต์เมื่อแทรกตัวออกจากหลอดเลือดฝอยไปตามเนื้อเยื่อจะขยายขนาดไปเป็นแมโครฟาจนะคะ ซึ่งเป็น เซลล์ที่ขนาดใหญ่และก็มีประสิทธิภาพสูงในการดักจับและทำลายเชื้อโรคนะคะ อันนี้ก็คือเป็นภายใต้กล้องจุลทรรศน์ใช้แสง เมื่อเกิดบาดแผลนะคะ ก็จะเกิดสัญญาณเคมี สัญญาณเคมี มาจากเนื้อเยื่อที่เสียหายและเชื้อโรคดึงดูดฟาโกไซต์จากหลอดเลือดฝอยนะคะ จะดักจับเชื้อโรคไม่ให้แพร่กระจายไปยังบริเวณต่างๆเราเรียกกระบวนการ เซลล์กลุ่มฟาโกไซต์นะคะดักจับเชื้อโรคว่าฟาโกไซโทซิสนะคะเกิดฟาโกไซโทซิส นอกจากนี้กระบวนการอักเสบก็ยัง ทำให้เกิดลักษณะต่างๆตามมานั่นก็คือหลอดเลือดฝอยเกิดการขยายตัวนำเลือดและสะสมเซลล์เม็ดเลือดขาวมากขึ้นมีการซึมผ่านของน้ำเหลืองนะคะ เกิดอาการบวมแดงและอุณหภูมิสูงขึ้นนะคะ เรียกรวมว่า เกิดการอักเสบขึ้น นะคะเรียกรวมว่าเกิดการอักเสบขึ้น โดยสรุปนะคะเป็นภาพรวมโดยสรุปของการอักเสบ จะเห็นว่าภาพกอนะคะเป็นสัญญาณเคมี จะถูกส่งหรือดึงดูดดึงดูดกลุ่มฟาโกไซต์โดยเฉพาะตัวแมโครฟาจนะคะให้เกิดกระบวนการฟาโกไซโทซิสที่คอยดักจับและก็ทำลายเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมบริเวณบาดแผล เชื้อโรคที่ถูกทำลายนะคะรวม กับฟาโกไซต์ที่ตายรวมกันกลายเป็นหนองนะคะมีการแบ่งเซลล์บริเวณนั้นเพื่อซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่ถูกทำลาย ในรูปนี้เนาะ ก็คือในหนังสือเรียนนะคะ ก็จะมี เชื่อมโยงพยายามเชื่อมโยงความรู้นะคะ ที่ได้เรียนมา ก็คือเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันที่เราพบเจอนะคะเช่น เชื่อมโยงเชื่อมโยงกับ เรื่องสุขภาพนะคะก็คือสิวนะสิวการอักเสบ นะคะสิวอักเสบ ที่พบได้ ในช่วงวัยรุ่นนะคะเขาก็ในหนังสือเรียนเขาก็จะพยายามเชื่อมโยงให้เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันที่เรา พบเจอ นะคะ ตรวจสอบความเข้าใจนะคะ เขียนแผนผังสรุปกลไกการต่อต้านและทำลายสิ่งแปลกปลอมแบบไม่จำเพาะ แบบไม่จำเพาะนักเรียนลองฝึกเขียนดูนะคะฝึกเขียนดู ครูก็จะมีตัวอย่างนะคะที่ครูเขียนให้แล้วนะคะนี่ก็คือเป็นตัวอย่างแผนผัง ที่เขียนให้นักเรียนดูลองไปศึกษานะคะมีทั้งกลไกการต่อต้านสิ่งแปลกปลอม ที่ก่อนจะเข้าสู่ร่างกายเราว่ามีอะไรบ้างนะคะรวมทั้งกลไกการทำลายสิ่งแปลกปลอมเมื่อเข้าสู่ร่างกายเราแล้วนะคะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างให้นักเรียนไปศึกษานะคะลองเขียนออกมาดูนะคะ อ่า อ่าหลังจากเรียนก็จะสรุปเนื้อหานะคะ สรุปเนื้อหาภายในบทเรียนนะคะ ร่างกายมีกลไกการต่อต้านหรือทำลายสิ่งแปลกปลอม โดยการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันนะคะ กลไกการต่อต้านหรือทำลายสิ่งแปลกปลอมแบบไม่จำเพาะ เช่น ผิวหนัง เหงื่อ น้ำตา นะคะ กรดในกระเพาะอาหาร เซลล์เม็ดเลือดขาวกลุ่มฟาโกไซต์ และก็การอักเสบนะคะ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นด่านแรกในการป้องกันไม่ให้เชื้อโรค หรือสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่เนื้อเยื่อ ในร่างกายของเราได้นะคะ ในวิดีโอนี้เนาะก็จบนะคะ จบตอนที่หนึ่งแล้วนะคะ เจอกันใหม่ได้ในตอนที่สองนะคะ